ปัตตาเลี่ยนตัดผมเด็กไร้สาย เสียงเบานะครับ ยี่ห้อ Bojia อันนี้อาจจะกลับหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในนี้จะมีรายละเอียดนะครับ มีอะไรบ้างในนี้ มีตัวเครื่องตัวปัตตาเลี่ยน เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะครับว่าเสียงดังแค่ไหนมีเสียงครับ แต่ไม่ดังมาก ไม่ทำให้เด็กตกใจ ข้างในนี้ก็จะประกอบไปด้วย ใบรองหวี มีสี่เบอร์นะครับ ไว้สำหรับไม่ให้ผมสั้นเกรียนจนติดหนังศีรษะ วิธีใช้ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ อืม นี่ แล้วก็ไถ ก็ตัด ตัดผม ชืดชืดชืดมีอุปกรณ์แถมให้ก็คือน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เอา เอาไปสำหรับใส่ตอนหลังจากตัดผมเสร็จแล้ว แปรงแล้วก็สายชาร์จ แปรงนี่เวลา เวลาทำความสะอาดนะครับ ห้ามโดนน้ำนะฮะ ก็จะปัดผมออกจากช่องนี้หรือไม่ก็ถ้าผมติดเยอะๆก็งัดออกมาได้ งัดออกมาได้แล้วก็ปัด แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ หลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะหยอดน้ำมันหล่อลื่น เพื่อไม่ให้เป็นสนิม หยอดน้ำมันหล่อลื่นตรงนี้ หยดสองหยดพอฮะ ไม่ให้เป็นสนิมแล้วก็เก็บ ห้ามไปล้างน้ำนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีมีทั้งโอนและเก็บปลายทางครับ ทักแชทได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ